สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา YEPED Channel นะครับผม
อะไร
วันนี้ก็กลับพบกับเราสองคนนะครับ ก็วันนี้เราสองคนนะฮะมีภารกิจพิเศษนะครับ ในการตามล่าหาสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่ามัน rare มันหายากนะครับฟิลเนี่ยได้มีโอกาสไปดู
แรเทม ช่องใน YouTube ครับ เป็นพี่เดอะสแน็ค
เขาได้ตามหาชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นี่ฮะ คือชานมไต้หวัน Just Drink ของแร
ชานมไต้หวัน อร่อยไม่ต้องบินไกล
นั่นแน่
มีสโลแกนด้วย
อร่อยไม่ต้องบินไกลแต่เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะไปไกลแค่ไหนดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างของพี่ๆนะคือเขา
อืม
ประมาณ 7-8 เซเว่น นะ
อืม
ซึ่งในพื้นที่ของเขาโอเคเขาจะได้ว่าอาจจะแบบคนอาจจะเห็นโปรหรืออาจจะเห็นสินค้าชิ้นนี้เยอะ
ครับผมมันอยู่ใจกลางเมืองด้วยไง
นะ
มันก็ไม่แปลก
ใช่ ทีนี้เรามาดูกันว่าฝั่งของเราตรงออกมาชานเมืองประมาณเนี้ย
ใช่
ปทุมธานีธัญบุรีช่วงคลอง10 11 12 13 เราจะมาตามหา
อืม
สิ่งนี้กัน
คือตามหาทุกเซเว่นในละแวกนี้เลย
ในละแวกนี้เอาแค่ที่เราอยู่นะ
อืม
ไม่เจอก็ช่างแม่งไม่หาไม่แดกไม่กินละ
ได้ เออเอาให้คนดูไปจ้ะ
โอเค เราจะมาตามหาสิ่งนี้กัน
ครับผม
นะครับผมก่อนจะไปตามหาก็ช่วยทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราตามหา Just Drink ชานมไต้หวันให้เจอ
ครับผมเราต้องใช้กำลังในการตามหา
นะครับแล้วถ้าเราเจอ แล้วแล้วเราจะมารีวิวให้ทุกคนจริงว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยแค่ไหนดีว่า
ว่ามันจะกินแล้วขึ้นสวรรค์เลยหรือเปล่า
คำว่าแรเนี่ยมันต้องสำคัญมากนะ
ใช่ใช่โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแล้วก็เดี๋ยวเราออกตามหา Just Drink ชานมไต้หวันกันเลยครับผม
เดี๋ยวขอไปเอา BM มาก่อนนะเดี๋ยวพาเพื่อนไปหาชานม
BM นี่คือ BM Series 7
ไม่ BM BO
ขอบคุณครับ
ก่อนเราจะออกไปนะครับ เราจะไปด้วยมอเตอร์ไซค์คันเก่งกับ BMBO คันนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปเราต้องนี่ หมวกกันน็อกนะครับ ใส่เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ เราอย่าประมาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แว่นกันแดดครับร้อนนะครับหลอก นี่ครับแมส เราต้องมีแมสนะครับ เพราะว่า กาดจะตกนะครับ บอกกาดตกถ้ากาดตกเดี๋ยวโดนต่อย นี่ฮาก่อนต้องมีแมสนะครับ เพื่อปกป้องกันโควิดนะครับไป เราไปตามหาชานมไต้หวันของแรเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นแรกแล้วเป็นเซเว่นตรงคลอง10นะครับธัญบุรีเดี๋ยวไปดูกันว่ามีหรือเปล่าลองเข้าไปดูกันไป โอเคครับ มาดูกันก่อนว่าชั้นแรกมีเปล่า เผาชั้นแรกไม่มีว่ะ ตรงนี้มันโซนนมใช่ปะ
นี่แหละโซนนม
ไม่มีว่ะ
มีอีกป่ะ
ตรงนู้นเป็นของแบบของเขาไม่รู้มีแบบไปดูก็ได้ปะ
พยามันมีได้
นี่มีโซนนี้อีกอันหนึ่ง เชี่ยเชี่ย เชี่ยมันเนี่ย
เดี๋ยวได้ก็ได้
มีโลก มีแต่ว่ามันไม่มีอ่ะมันหมดอ่ะไม่รู้หมดหรือเขาไม่เข้าอ่ะ คือมันมีอ่ะที่นี่มันมีไอ้เชี่ยเซเว่นแรกจะเจอแล้ว
ถามพี่เขาดิ แล้วว่ามันมีหรือมันหมดหรือว่า
พี่ครับ ไอ้เนี้ยคือมันหมดหรือว่ามันเขาไม่มาส่งครับ
มันขาดส่งหนู
ค่าส่งเลยครับ
ใช่ นี่ทั่วประเทศเขาผลิตไม่ทันมันขายดี
ทั่วประเทศเลยครับ
ใช่
ชิบหายว่าได้ยินคำนี้ไม่อยากไปไหนต่อแล้ววะโอเคครับ
กลับบ้านดีกว่าวะ
จะไปต่างประเทศก็ไม่มีนะ
โอ้
ขายเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยยังขายไม่ทันเลยประเทศ
อยากจะลองกินจริงๆเชีย
มันสั่งให้ทีละ10แต่มันเกลี่ยมา3ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้หรือเปล่านะ
โอเคครับ
พรุ่งนี้
เชี่ยเขาบอกขาดส่งอ่ะกูไม่อยากไปไหนต่อแล้วว่ามันขาดส่งทั่วประเทศเขาบอกว่าไปไต้หวันก็ไม่มีนะ ไปคือไปต่างประเทศก็ไม่เจออ่ะมันขาดส่งอ่ะอะไรเขาพี่เขาบอกอะไรนะอะไรอ่ะเหมือนแบบว่าสั่งไป10อ่ะได้มาแค่3เอง แต่เซเว่นแรกก็คือจะเจอแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูเซเว่นที่2กันเผื่อมันหลงอยู่เพราะคนเขาไม่กินเยอะหรอกมั้ง ไป เราได้ถึงไม่ลืมบอกมา ปรับแต่ยังเอาแล้วนะ โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงเซเว่นที่2แล้ว เขาเรียกกันว่าเซเว่นบ้านแพมันมาอยู่หน้าบ้านหมู่บ้านแพครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีหรือเปล่าเซเว่นที่2ของเรา เมื่อกี้ถือว่าเจอแล้วแต่ว่าไม่มี เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับแต่เซเว่นที่2ของเราเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเปล่า ไปให้ช่องแรกก่อนเลย ช่องไฟมีคนอยู่ด้วย เนี่ยผมเจอพี่กูอะ
แต่เซเว่นตรงหน้าเดียว
อะไร
นี่ครับ
คือคนรู้จัก
เจอรู้จักอะ
สะดวกแล้วเนี่ย
ช็อตแรกเรามองก่อน เชื่อ ยังไม่เห็นเลยว่ะ
ไม่มีแม้แต่ป้ายเลยวะ
มันต้องไม่อยู่มันต้องมาอยู่โซนนี้เชื่อกูดิ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เมื่อเซเว่นที่แล้วอ่ะเซเว่นแล้วมันอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีไม่แต่ป้ายครับเซเว่นที่2เซเว่นบ้านแพ
ถามพี่มันเด็ก
พี่กูเข้าไปแล้วดิ ไม่มีจริงว่ะ ไม่มีว่ะ เออพี่แพม มันไม่มีไอ้นี่เหรอชานมไต้หวันอะ
มี
อืมอืม
นี่นะ
มึงก็ไปสั่งเขาสิ
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
บอกเขาไม่อะไรวะไม่เคยดูในโซเชียลหรอ
ไม่รู้อะไรชานมไต้หวันอะไรวะ
ไอ้เป็นขวดนะ
อ๋อสีชมพูใช่ไหมลูก มันหมดหมดหมด หมดที่เป็นขวดใช่ไหม
เออนั่นน่ะ
หมดหมดหมด
มันตรงว่าเขาเอาพกอาคงเอาคาเฟ่อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่มีไม่มีหมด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 
โอเคโอเคพี่เป็นไรครับผมครับ สู้ๆพี่สู้ๆจากที่เราเข้าไปแล้วเซเว่นหมู่บ้านแพร ไม่มีครับหรือว่ามีไม่รู้แต่เขาบอกว่ามันหมด ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า แต่ที่รู้คือตอนนี้มันไม่มีชัวร์ๆเซเว่นที่2ผ่านไปครับไม่มีแม้ทั้งป้ายเดี๋ยวไปดูเซเว่นที่3กันว่าจะมีป้ายหรือจะมีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่เซเว่นที่3เซเว่นตรงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพ แล้วก็มีเพลงเปิดด้วย เราจะมาดูกันนะครับว่าเซเว่นมหาลัยกีฬาแห่งชาติจะมีหรือเปล่า ตามผมมาครับนี่ เราก็เข้ามาถึงเซเว่นตรงปั๊มปตท.แล้ว ละแวกนั้นคือมันไม่มีชัวร์ๆต้องดูละแวกนู้น เห็นแล้วผมเห็นคร่าวๆแล้ว อา
อาจจะมี
จจะไม่มี ไม่น่ามีว่ะ ทำไม
นี่ไง
ไหน
Just Drink
เชี่ยไม่มีมันไม่มีส่งจริงเลย ถามว่าอะไร พี่ครับ ไอ้ตรงนี้มันหมดแล้วครับ
สักครู่นะ มีสองเนี่ยมีสองเนี่ย มีศูนย์ครับหมดมีศูนย์ครับหมด
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับผมครับขอบคุณครับ คือแบบมันมีทุกที่แหละแต่ผมว่ามันไม่มาส่งอ่ะมันหมดอ่ะไม่รู้มันหมดหรือมันไม่มาส่ง
ไปต่อ
เราไปดูเซเว่นที่4กันครับว่าจะมีหรือเปล่าเซเว่นตรงไหนนะ
เป็นใหม่
เซเว่นใหม่ครับเซเว่นใหม่ตรงแถวๆบ้านกรีนแต่ว่าก่อนจะถึง เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะทำภารกิจวันนี้สำเร็จหรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงครับเซเว่นใหม่รังสิตคลอง12ม.เทพธาริน
มอเฮียหมู่บ้าน
หมู่บ้านนะหมู่บ้านเทพธารินเราจะไปดูครับว่าเซเว่นนี้เป็นเซเว่นใหญ่นะใหญ่สมควรแล้วแบบเซเว่นใหม่อาจจะมีลุ้นว่ามันอาจจะหลงเหลือให้เราอยู่เดี๋ยวไปดูครับมันจะมีเปล่า โซนนี้ครับเราจะเจอหรือเปล่า โซนนม
มีมึงเห็นไหมน่ะ
นี่ไงผมว่าผมใช่เห็นจริงๆด้วยแต่แม่งไม่มีแล้ว ผมยังเห็นสีชมพูที่ป้าเขาบอกเลยว่าสีชมพูแหละปิดป้ายมันก็ไม่มีสีชมพูแล้ว
เออ แห้งอีกแล้ว
นี่ผมคิดภาพดีใจไปแล้วเนี่ยแบบ We are champion ไปแล้วอะ ไม่มีครับ หมดเซเว่นนี้ก็คงหมดเพียงเท่านี้ โอเคครับ ก็ ไม่มีจริงๆมันมีแต่ป้ายในทุกใกล้ไป มันมีแต่ป้ายมันไม่มี ตัวของจริงๆอ่ะ มันจะมียังมีหวังหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่เดี๋ยวไปลองมาดูก่อนครับ ไปเจอกันเซเว่นที่5ครับเซเว่นหมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮมคลอง11ธัญบุรี
อ่ะ
โอเคครับผมแล้วก็ถึงเซเว่นที่5เซเว่นหมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮมคลอง11ธัญบุรีแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า มีหรือเปล่าสิ่งที่เราตามหากันอยู่เดี๋ยวตามผมไปดูครับ
มีแต่ป้ายอีกอะ
ไหนวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เชื่อไม่มีกระทั่งป้ายเลยกูเริ่มเหนื่อยกูจะท้อแล้วอ่ะ ไม่มีครับเซเว่นนี้เซเว่น
ดูทั่วยังดูดียัง
นี้ไม่มีกระทั่งป้ายผมมั่นใจเพราะว่าถ้ามันมีมันจะอยู่โซนที่เป็นนมเนี่ย ไม่มีจริงๆ เหลืออีกสองเซเว่นสุดท้ายครับ เป็นเซเว่นที่เราสนิทกันอย่างมากเราจะไปดูกันว่า2เซเว่นสุดท้ายมันจะมีหรือเปล่า ตามไปดูกัน
มันตื่นเต้นอยากได้แค่ความลุ้นไงเราจะไปดูครับว่าเซเว่นนี้จะมีหรือเปล่า
มาแล้วของมาแล้ว นี่ชานมเลย เชี่ย มีครับแต่ว่าของหมด ไม่หมดทุกเซเว่นเลยว่ะ มันมีอะไรได้ใกล้เคียงกันบ้างวะ ไม่มีจริงเว้ย เชี่ย
ท้อปะ
มันเหนื่อยว่ะเฮีย ซื้อแบบเมจิไปแทนได้ปะ ผ่านไปได้อีกหนึ่งเซเว่น เป็นเซเว่นหน้าหมู่บ้านกรีน ไม่พบครับไม่มีแบบมันไม่มีเลยอ่ะเข้าใจว่าไม่มีไหม เดี๋ยวไปถึงเซเว่นสุดท้ายครับดูว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอาจจะอยู่เซเว่นสุดท้ายที่เราตามหาก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะมีไม่มีไป
เนี่ยมีทางคลิปเมื่อกี้ใครที่เห็นไหมเชี่ยมันมีจริงเดี๋ยวเห็นอะ ใช่ ไปดูจุดที่เรา เป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีพี่เขาเดินดูอยู่ไปเลยปะเดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะเผื่อเขาเพิ่งลงของ
เรียบร้อย
นี่ไงสีชมพูที่ป้าเขาบอกอะ
ไหนสีชมพูวะ
แต่อาจจะเป็นข้างในสีชมพูก็ได้ แล้วกาแฟอะ
เผื่อมีข้างหลัง ไม่มี
หลังจากที่เราไปตะเวนหามา7 หรือ8วะ
ประมาณนั้น7-8
7 ถึง 8เซเว่นสรุปแล้วว่าเราไม่ได้แต่เราจะไม่ยอมแพ้เท่านี้ครับยังไงเราก็ต้องชิมให้ได้
ใช่ อืม
ยังไงเราก็ต้องมารีวิวให้ได้สำหรับเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
Just Drink แม่งเขียนว่าของแรแม่งก็ต้องแรจริงอ่ะ
แต่มันก็แรจริง
คือแม่งไปมันไม่มีความหวังทุกเซเว่นเข้าใจปะ
ก็เอาง่ายไปเซเว่นแรกก็มีป้ายแล้วอ่ะมันทำให้เรามีความหวังว่าเฮ้ยมันต้องมีสักที่แหละว่าที่ต้องมีอ่ะ
ที่เราไปเซเว่นแรกแล้วตั้งเหลือตั้ง7ที่มันต้องมีสักอันหรือวะแถวเนี้ย
ใช่
สรุปแม่งไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีแม้กระทั่งของจะมาลง แต่ว่ามีป้าคนหนึ่งที่เขาบอกในคลิปไม่รู้จะมีเปล่าว่าเขาบอกว่าตอนนี้มันขาดตลาดมากครับเขาบอกไปต่างประเทศก็ไม่มีอันนี้จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะครับแต่เขาพูดมาอย่างนั้นพนักงานเซเว่นเขาว่างั้นนะ
เราไม่ยอมแพ้แน่นอน
ใช่ครับ
อยากให้มี EP 2 นะครับรบกวนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะฮะ
ถ้าอยากเห็นไลค์ขอไลค์ถึงเท่าไหร่
อะไรสัก20ไลค์พอ
20 ไลค์
20ไลค์นะฮะขอ20ไลค์นะครับเราจะทำ EP 2 เพื่อจะไปตามหาเครื่องดื่ม Just Drink ชานมไต้หวันมาให้ได้
เราต้องหาให้เจอแล้วจะชิมไม่ได้มันแรขนาดไหนมาอร่อยจริงหรือเปล่า
โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP ที่ 2 ดูว่าเราจะเจอไหม Just Drink เราจะขยับขยายพื้นที่เราจะเข้าไปอีกเราจะเข้าไปในถ้าแถวนี้นะในสายคลอง
ใช่ อ่า
6นี่คือแหล่งที่มีแบบว่าชุมชน
อ่าวัยรุ่นอยู่เยอะ
วัยรุ่นอยู่เยอะใกล้กับมหาวิทยาลัยราชมงคล
มันก็ดูแบบว่ากลางเมือง
แล้วมีหลายเซเว่นด้วยเราจะไล่มาตั้งแต่เซเว่นคลอง6เลยไล่กลับมาเรามาดูกันว่าเราจะเจอหรือไม่
ครับผม
นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ